ฮัลโหล <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาพูดถึง HonkaiImpact3 บทที่ 8 พาร์ท 2 นะ ก็ หลังจาก บทที่แล้วที่เป็น 7EX นะ ก็เราได้รู้ถึง พวกเซนาดิน่าแล้วก็เลลานะ วันนี้ หลังจากทิ้ง ไว้นานก็มาสักทีนะครับ เฮเลียปะทะเฮเลียนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบไปก่อน ส่วนที่ชอบก็การเล่าเรื่องดีการนำเสนอ ดีมากๆนะ ก็มีทั้งตัวอักษรที่เปลี่ยนเป็นสีแดง มีทั้งการเล่นมุมกล้องแล้วก็อะไรต่างๆได้เยอะนะ มีฉาก cutscene in game ที่รู้สึกว่าไหลลื่น ไม่สะดุดอะไรเลยนะ ก็ ถือว่าดูดีมาก แล้วก็ ส่วนที่ไม่ชอบก็น่าจะมี boss fight ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ ก็ขนาดเล่นโหมดยากนะ โหมดยากมันก็แค่ให้ยิงเฉยๆอะ <laughs> มันไม่เหมือน Perception นะ ก็คือมันไม่เหมือนบอสในบทที่ 3 ที่มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะนะ ก็น่าจะต้องคาดหวังบอสเลลา หรือ ตัวอื่นๆแล้วกันนะสำหรับบอสที่มี mechanic นิโตสก็แค่ยิงแล้วก็สู้ยิงหลบยิงหลบยิงหลบเฉยๆนะ <laughs> ไม่มีอะไรพิเศษ หวังว่า 8.4 จะ 8.3 จะมีอะไรพิเศษนะ ก็ 8.3 8.4 นะบทที่ 8 ก็เราชอบที่ซองเชอร์มีบท <laughs> ถึงจะมีบทแค่ในช่วงแรกก็ตามนะ แต่อย่างน้อยก็มาให้หายคิดถึงนะ แล้วก็มีเรื่องราวของเฮเลียอีกคนที่ เราได้รู้นะว่าพลังมาจากไหนนะ แล้วก็มีทำไมเป็น ตัวตนแบบนั้นนะ เราได้เห็น backstory ของ เฮเลียอีกคน แล้วก็ได้เห็นเฮเลียที่ ดูดีเลย นะเฮเลียที่ มีพัฒนาการ ตัวละครนะ นะ แล้วก็ Dream Seeker ก็มีพลังตื่น Awake เป็น Dream Seeker Awake <laughs> ก็คือสามารถใช้เงาได้นะ ที่จริงมันก็ไม่ได้เชิงว่าใช้หรอก แต่ก็ดูดซับเงาได้ แต่ใน patch หน้าก็น่าจะเรียกได้แบบเลลาแล้วล่ะ ก็หวังว่า Dream Seeker ถ้าเลลาจะ เกิดขึ้นจริงนะ <laughs> อยากเห็นไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> นะ ส่วนอาจิต้าก็ เราก็ได้รู้ว่าอาจิต้าไม่ใช่อาจิต้าจริงๆนะ ที่ เป็น เหมือนกับ Dream Seeker นี่แหละนะ ก็ เป็นตัวตนเดียวกัน ตัวตนคล้ายๆกันนะ ตอนนี้ ก็ประมาณนั้นแล้วกันไม่มีไม่ชอบนะ ส่วนที่ไม่ชอบเหรอ น่าจะมีแค่ บทพูดตัดเร็วไปหน่อย <laughs> สำหรับ JP นะแค่นั้นเอง ส่วนอื่นถือว่าดูดีหมดนะสำหรับเนื้อเรื่อง เล่าเรื่องได้ดีนำเสนอดีแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยนะก็ บทพูดก็ดูดีไม่งงไม่อะไรเลยนะเข้าใจหมดทุกอย่าง <laughs> แล้วก็เราได้เห็น การต่อสู้ระหว่างเฮเลียและลิโตสที่เคยที่พูดไปนะเพราะว่า มันน่าเบื่อไปหน่อยสำหรับบอสลิโตสมันไม่ค่อยสนุก <laughs> แค่ได้ยิงหลบยิงหลบนะ มัน skip มากไปแค่นั้นแหละนะ ส่วน ตอนท้ายก็ตามสไตล์ Honkai 3นะต้องทิ้งปมไว้ ก็คือคอร์เรลลี่ตื่นที่ไหนสักที่ ซึ่ง ใน 8.3 ก็น่าจะมาเล่าส่วนนี้ของคอร์เรลลี่นะ เรามาดูปม ที่ทิ้งไว้ก็คือที่เซนาดีน่าก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ดีมซิกเกอร์นะ ก็เลลาน่าจะ <laughs> มาทวงคืน ในบทหน้านะ <laughs> ก็ดูรันเดากับดีมซิกเกอร์ก็ไปช่วยคนอื่นในเมืองนะก็อันนี้ตอนที่ลิโตสสู้กับเฮเลียก็ ดูราดันกับดีมซิกเกอร์แยก ไปช่วยคนอื่นในเมือง นะ คอร์ลี่ตื่น ที่ไหนสักที่เป้าหมายของวิต้าไม่ชัดเจนนะก็วิต้ากับอาจิต้าก็ถือว่าเป็นพวก น่าสงสัยนะก็ <laughs> นั่นแหละนะที่จริงมันน่าสงสัยอยู่แล้วแต่ก็ น่าสงสัยเพิ่มขึ้นไปอีก ประมาณนั้นแล้วกันแล้วก็ เราขอคาดเดาว่า ในบทหน้าน่าจะปูไปสู่การ สู้กับเลลาถ้าเกิดไม่ได้สู้ในบทหน้าก็น่าจะเป็นบทที่10บทที่9ก็ น่าจะตึงๆแหละ เพราะว่ามันเริ่มเข้าเนื้อเรื่องแล้ว <laughs> ก็บทที่9กับบทที่10ก็คาดหวังว่าจะมีอะไร ให้เรามาพูดคุยกันต่อนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นการเล่าแบบตรงไปตรงมานะไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่ถ้าจะมีก็ เรื่องวิต้ากับอาจิต้าที่เซนาดีน่า แล้วก็ คอลลี่อยู่ไหน <laughs> นั่นแหละนะ ก็ ประมาณนั้นละกัน เราหวังอย่างยิ่งว่าจะออกจากลังชิวได้แล้วนะ <laughs> ลังชิวนี้อยู่นานไปละจะ2 ปีแล้วมั้ง <laughs> นะ รู้สึกว่าอยู่นาน ก็ที่จริงนานก็เพราะว่าแพทยาวด้วยนั่นแหละ <laughs> ก็ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะสลับทำระหว่าง Honkai Third กับ Honkai Star Rail ที่ ดูจะตึงกันทั้ง2เกมเลยนะก็ได้คนถ้าเกิดใครที่เล่น2เกมก็ บริหารเวลาให้ดีๆก็ที่จริงไม่ต้องบริหารก็ได้นะเพราะว่า Honkai Third มันยาว <laughs> patch หนึ่งมัน patch ยาวนะก็ จะเล่นตอนใกล้ อัปเดต patch ถัดไปก็ได้นะก็ ไม่มีปัญหา ก็นั่นนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายสวัสดีครับ